เสียงอ่านคำพิพากษาวันละ 9 ฎีกา เฉพาะประมวลกฎหมายอาญา คำพิพากษาฎีกาที่ 5089/2542 จำเลยและผู้เสียหายเป็นสามีภรรยากัน มีบุตรด้วยกัน 3 คน จำเลยใช้มีดปลายแหลมและมีดโต้ แทงและฟันผู้เสียหายเพราะความโกรธแค้นที่ผู้เสียหายไม่ยอมคืนดีด้วย และจำเลยเข้าใจว่าผู้เสียหายคบชู้ จำเลยมีเจตนาฆ่าผู้เสียหายและได้ลงมือกระทำความผิดไปตลอด ครบองค์ประกอบของความผิดฐานพยายามฆ่าแล้ว แม้ผู้เสียหายไม่ตายสมดังเจตนา ก็เป็นกรณีที่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล การกระทำของจำเลยจึงมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้เสียหาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ประกอบมาตรา 80 แล้ว การที่จำเลยทิ้งมีดโต้ แล้วสวมกอดผู้เสียหายเพราะความรักผู้เสียหาย และรักลูกโดยเกิดความรู้สึกสำนึกคิดของจำเลยเองก็ตาม หาใช่เป็นการยับยั้งเสียเองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 82 แต่อย่างใด คำพิพากษาฎีกาที่ 5433/2538 นายวิโรจน์ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายแล้ววิ่งไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่จำเลยจอดรออยู่นอกวัด หลบหนีไปด้วยกัน โจทก์ไม่มีพยานนำสืบให้เห็นว่าจำเลยได้ร่วมสมคบกับนายวิโรจน์วางแผนและตระเตรียมมาฆ่าผู้ตาย จุดที่จำเลยจอดรถจักรยานยนต์อยู่นอกวัดห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 200 เมตร ไม่สามารถมองเห็นที่เกิดเหตุได้ เนื่องจากมีกอไผ่บัง จึงเป็นไปไม่ได้ที่จำเลยจะคอยดูต้นทางให้นายวิโรจน์ ทั้งข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่าจำเลยได้ร่วมกระทำอย่างหนึ่งอย่างใด อันพึงถือได้ว่าเป็นการแบ่งหน้าที่กัน จึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยเป็นตัวการร่วมกระทำความผิด การกระทำของจำเลยเป็นเพียงการช่วยเหลือและให้ความสะดวกแก่นายวิโรจน์หลบหนี เพื่อให้พ้นจากการจับกุมเท่านั้น จำเลยจึงมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่น คำพิพากษาฎีกาที่ 1124/2519 จำเลยได้ร่วมคบคิดกับสศาลาและพวกที่จะมาวิ่งราวทรัพย์ของผู้เสียหายโดยมีการวางแผนให้สศาลาไปทำการ ส่วนจำเลยกับพวกจอดรออยู่ห่างที่เกิดเหตุ เมื่อสศาลาวิ่งราวทรัพย์แล้วก็จะวิ่งหนีมาขึ้นรถยนต์ของจำเลยหลบหนีไป จำเลยจอดรถคอยอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 80 เมตร และมีศาลาวัดบังมองไม่เห็นที่เกิดเหตุ การกระทำของจำเลยเป็นการช่วยเหลือและให้ความสะดวกแก่สศาลาในการที่จะกระทำความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ของผู้เสียหาย จำเลยเป็นเพียงผู้สนับสนุนการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 ที่จอดรถและที่สศาลาวิ่งราวทรัพย์ห่างกันมาก และมองไม่เห็นกัน จึงถือไม่ได้ว่าจำเลยเป็นตัวการร่วมในการวิ่งราวทรัพย์ คำพิพากษาฎีกาที่ 2073/2537 จำเลยที่ 1 ร่วมประเวณีกับผู้เสียหาย โดยผู้เสียหายยินยอม จึงไม่เป็นความผิด แต่จำเลยทั้งสองได้สมคบร่วมคิดกันมาก่อนว่า จะให้จำเลยที่ 2 ข่มขืนกระทำชำเราผู้เสียหาย และการที่จำเลยที่ 1 ร่วมประเวณีกับผู้เสียหายก่อน เมื่อเสร็จแล้วก็ออกจากห้องไปเปิดประตูไว้ให้จำเลยที่ 2 เข้าไปข่มขืนกระทำชำเราผู้เสียหาย ย่อมเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกแก่จำเลยที่ 2 ในการกระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้เสียหาย จำเลยที่ 1 จึงมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนจำเลยที่ 2 ในการกระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้เสียหาย คำพิพากษาฎีกาที่ 3757/2564 จำเลยทั้งสองไปหาโจทก์ที่บ้าน เพื่อทวงถามหนี้ซึ่งโจทก์กู้ยืมไปและยังไม่ชำระ แต่โจทก์กลับให้ลูกจ้างบอกจำเลยทั้งสองว่าโจทก์ไม่อยู่ ทำให้จำเลยทั้งสองโมโหและกล่าวข้อความต่อหน้าลูกจ้างของโจทก์ การกระทำของจำเลยทั้งสองย่อมเล็งเห็นได้ว่า ข้อความที่กล่าวต่อหน้าลูกจ้างของโจทก์ซึ่งเป็นบุคคลที่ 3 นั้น เป็นการใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่ 3 ซึ่งอาจทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย โดยข้อความดังกล่าวทำให้บุคคลที่ได้ยินได้ฟังเข้าใจว่าโจทก์เป็นคนขี้โกง เป็นหนี้แล้วไม่ยอมชดใช้ แม้จะเป็นการกระทำไปด้วยอารมณ์ แต่ก็ต้องถือว่าจำเลยทั้งสองกระทำโดยเจตนา เมื่อข้อความที่จำเลยทั้งสองกล่าวทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง จากผู้ที่ได้ยินได้ฟัง การกระทำของจำเลยทั้งสองจึงมีความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทโจทก์ คำพิพากษาฎีกาที่ 3931/2539 จำเลยใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหายทั้งสอง และผู้ตายรวม 4 นัด นัดแรกยิงผู้เสียหายที่ 1 เพราะผู้เสียหายที่ 1 ต่อว่าจำเลยที่นำเอาอาวุธปืนออกมาขู่ ครั้นผู้เสียหายที่ 2 ส่งเสียงหวีดร้องเพราะความตกใจที่เห็นจำเลยยิงผู้เสียหายที่ 1 จำเลยก็ยิงผู้เสียหายที่ 2 เป็นนัดที่ 2 และเมื่อผู้ตายยกมือไหว้และขอร้องอย่ายิงจำเลย ก็ยิงผู้ตายเป็นนัดที่ 3 ก่อนที่จำเลยเห็นผู้เสียหายที่ 2 ที่ถูกยิงยังไม่ตายจึงได้ยิงซ้ำอีก 1 นัด แสดงว่าการยิงปืนแต่ละนัดความประสงค์และจุดมุ่งหมายของจำเลยได้แยกออกจากกัน ว่าการยิงนัดใดจำเลยยิงผู้เสียหายทั้งสองและผู้ตายคนใด เจตนาฆ่าจึงแยกออกจากกันได้ เป็นการกระทำหลายกรรมต่างกัน คำพิพากษาฎีกาที่ 3309/2541 คืนเกิดเหตุจำเลยที่ 2 ถึงจำเลยที่ 4 ซึ่งเป็นตำรวจร่วมกันใช้จำเลยที่ 1 ซึ่งมิใช่เจ้าพนักงานตำรวจ ให้แสดงตนเป็นตำรวจ เรียกเก็บเงินจากบรรดาคนขับรถบรรทุกที่แล่นผ่านไปมา ไม่เลือกว่าคนขับรถนั้นจะได้กระทำความผิดต่อกฎหมายหรือไม่ โดยจำเลยที่ 1 เข้าไปพูดกับคนขับรถว่าตามธรรมเนียม คนขับรถนั้นแม้มิได้กระทำความผิด ก็จำใจต้องจ่ายเงินให้แก่จำเลยที่ 1 ด้วยความเกรงกลัวต่ออำนาจในการเป็นตำรวจ การกระทำของจำเลยที่ 2 ถึงจำเลยที่ 4 ดังกล่าว เป็นการร่วมกันใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจเพื่อให้คนขับรถบรรทุก มอบเงินให้แก่จำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นพวกของจำเลยที่ 2 ถึงจำเลยที่ 4 อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 148 และหากรถยนต์บรรทุกคันใดมีการกระทำที่เป็นความผิดต่อกฎหมาย ถ้าจำเลยที่ 1 เรียกเอาเงินจากคนขับรถได้ แล้วจำเลยที่ 2 ถึงจำเลยที่ 4 ก็จะไม่ทำการจับกุม การกระทำของจำเลยที่ 2 ถึงจำเลยที่ 4 ดังกล่าว ย่อมเป็นการร่วมกันเรียกรับเงินโดยมิชอบเพื่อไม่กระทำการในตำแหน่ง อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 คำพิพากษาฎีกาที่ 2823/2541 จำเลยเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารกรอกข้อความลงในเอกสาร ดูแลรักษาเอกสารเกี่ยวกับการเงินและการบัญชี ควบคุมดูแลเงินและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ทุกประเภทของโรงเรียนพอพาน จำเลยได้กรอกข้อความและลงลายมือชื่อของข้าราชการหลายคน ในสัญญารับรองการยืมเงินว่า บุคคลเหล่านั้นยืมเงินค่าวัสดุอุปกรณ์และค่าใช้จ่ายในกิจการของโรงเรียน อันเป็นความเท็จ และปลอมลายมือชื่อของผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้อนุมัติให้ยืมเงิน อีกทั้งปลอมสัญญารับรองการยืมเงินของบุคคลดังกล่าว โดยเพิ่มเติมข้อความหรือแก้ไขตัวเลขให้สูงขึ้น แล้วเบียดบังเงินส่วนนั้นไปเป็นของตนโดยทุจริต จำเลยจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 161 และมาตรา 147 คำพิพากษาฎีกาที่ 6538/2562 การที่จำเลยที่ 1 ลงลายมือชื่อรับรองรายงานการประชุม และจำเลยที่ 2 ลงลายมือชื่อเป็นผู้บันทึกการประชุมในเอกสารฉบับเดียวกัน ย่อมเป็นการรับรองเป็นหลักฐานว่าการประชุมคณะกรรมการกำหนดโครงสร้างส่วนราชการ และจัดทำแผนอัตรากำลัง 3 ปี ในวงเล็บรอบปีงบประมาณ 2558 ถึง 2560 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2557 ได้กระทำต่อหน้าตนนั้น เมื่อคณะกรรมการดังกล่าวมิได้มีการประชุมกันจริง การกระทำของจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ย่อมเป็นความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับรองเป็นหลักฐานว่าการอย่างใดได้กระทำต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จ และรับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นเท็จ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 162 อนุ 1 และอนุ 4 ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา